เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องปิ๊งรักนายแมวดำโดยคุณนักเขียน Damily ตอนที่ 6 นะครับถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ปิ๊งที่ 6 โอเคซึ้ง หยาดน้ำสีใสเริ่มเอ่อล้นไหลอาบสองข้างแก้มหลังถูกชายหนุ่มที่ตัวเองชอบพูดประโยคกระทบจิตใจซึ่งหน้า ตอนเขาพูดผมชำเลืองไปเห็นดวงตาคมที่มองมาราวกับว่าไม่มีความรู้สึกอะไรอยู่ในนั้นเลย มีแต่ความเย็นชาที่รับรู้ได้ ยอมรับเลยว่าครั้งแรกที่ได้ยิน ผมไม่รู้เลยว่าต้องทำตัวยังไงต่อ ได้แต่ยืนยิ้มแห้งให้เขาเดินจากไป ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยปากสักคำ ไม่แม้แต่จะยื้อเขาไว้ด้วยซ้ำ โอเค ซึ้ง ผมใช้กำปั้นทุบหน้าอกตัวเองเบาๆก่อนจะเป่าลมหายใจสุดแรงพยายามสงบสติอารมณ์อยู่ในลานจอดรถชั้น3รู้ตัวอีกทีก็ยืนอยู่ข้างนอกนานจนท้องฟ้ามืดสนิทจนรอบข้างเต็มไปด้วยแสงไฟจากตึกสูงซะแล้ว ไม่เห็นจะต้องพูดแรงแบบนั้นเลย ผมทิ้งให้สายตาเหม่อลอยไปตามทางพลางบ่นพึมพำอยู่คนเดียวขณะที่กำลังเดินกลับเข้าห้าง ยิ่งเริ่มจีบเขาได้ไม่นานก็โดนปฏิเสธเสียงแข็งห้ามไม่ให้ยุ่งซะแล้ว หรือเรื่องอาภัพรักที่มีคนเคยบอกมาจะเป็นความจริง ผมแทบไม่อยากจะเชื่อเรื่องแบบนี้เลยนะ เอ้า ทำไมกลับมาเร็วจังล่ะ คนโตกว่ารู้ว่าผมไปไหนเลยมาทักเพราะผมกลับมาเร็วกว่าปกติ ผมจึงเดินหน้าบูดมาเคาน์เตอร์คิดเงินในแผนกที่มีพิธียืนเครื่องอยู่ พิธี หนาวอกหักแล้ว น้ำเสียงขึ้นจมูกหน้างอเป็นที่เรียบร้อยไม่เป็นอันจะทำอะไรทั้งนั้น อยากกลับบ้าน เฮ้ อกหักอะไรกันเนอะ ยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยเนอะ คนตัวสูงพูดเชิงหยอกล้อทว่าผมกลับเจ็บแปลบมันก็จริงอย่างที่ว่าเราสองคนยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยด้วยซ้ำพี่เทีย หนาวเราไม่จอยอยู่นะ ผมตะเบงเสียงงองแงใส่คนโตกว่า โธ่พี่หยอกเล่น ไหน มาทำอะไรให้เราอีกล่ะ เฮ้ยช่างมันเถอะพี่ หนาวไปเตรียมตัวเก็บร้านก่อนนะ ผมพ่นลมหายใจสุดเซ็งก่อนจะเดินเข้าห้องสต็อกของ ผมเก็บร้านไปในหัวก็คิดมากเรื่องเมื่อเย็นไปพลาง พี่ปิ๊กพูดมาขนาดนี้ผมคงไม่กล้าสู้หน้าเขาอีกนาน1 สัปดาห์ต่อมา ในวันหยุดที่อากาศอบอ้าวแดดร้อนจัดมีไอ้หนาวนอนแผ่อยู่บนเตียงใส่เพียงเสื้อกล้ามและกางเกงขาสั้นพร้อมกับเปิดพัดลมให้ตีเข้าหน้าเพราะทนต่ออากาศร้อนไม่ไหว ขณะที่ว่าเปิดประตูระเบียงให้ลมเข้าก็ไม่ช่วยอะไร มีแต่จะทำให้ร้อนกว่าเดิมเลยบอกพี่ตะวันให้แง้มปิดนิดนึงดีกว่า วันนี้ผมขอยกเครื่องเล่นเทปให้เจ้าของเครื่องหาเพลงมาเปิดให้ฟัง เพราะมันมีเทปเยอะกว่าผมนะ สักพักพี่ชายตัวดีก็เดินมามัดผมเซอร์ไปยืนอยู่หน้าเครื่องเล่นเทปส่วนเพลงที่มันเลือกเปิดก็คือเพลงแพ้ตลอดของมอสปฏิภาณ พอดนตรีเริ่มก็ชวนให้พี่ชายผมมารู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นมา เหมือนเป็นเพลงปลุกใจให้ทำงานยังไงอย่างนั้น ชั่วพริบตา คนพี่ที่ใส่เสื้อกล้ามสีเทาที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อก็ปลายตามองผมพลางยักคิ้วด้วยสีหน้านิ่ง ก่อนจะเดินกลับไปวัดเสื้อให้ลูกค้าตามเดิม ระหว่างนั้นมันก็ฮัมเพลงพลางโยกหัวตามจังหวะอย่างสบายอารมณ์ และนับตั้งแต่วันนั้น ผมไม่ได้ไปที่แผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกเลย พิธีชวนผมก็ไม่ไป ไม่ได้เจอหน้าพี่เขาด้วย แม้ว่าบางวันผมจะแอบทำเนียนเดินผ่านหน้าแผนกอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เห็นพี่ปิ๊กอยู่ดี ไม่รู้ว่าเขาพยายามหลบหน้าผมหรือเปล่า ลึกๆผมยังอยากเห็นหน้าพี่เขาสักนิดก็ยังดี ตอนนี้ผมกำลังนอนเพ้อ พี่ สิ้นเดือนหนาวอยากได้ซาวเบา ผมหลับตาปีสลัดความฟุ้งซ่านในตัว ก่อนจะดีดตัวเปลี่ยนท่าให้นอนคว่ำแล้วหันไปหาพี่ชาย มึงจะขอเงินกูไปซื้อหรือไง เปล่าซะหน่อย หนาวแค่จะขอเงินเดือนก้อนแรกของหนาวไปซื้อได้ไหม พรุ่งนี้สิ้นเดือนนั่นคือวันเงินเดือนออก ผมเลยอยากแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปซื้อซาวเบาเครื่องแรกในชีวิต มันแพงจะตาย ถ้ามึงจะเอาเงินไปซื้อแล้วมึงจะเอาเงินไหนกินข้าวฮะ งั้นพี่ก็ออกช่วยหนาวสิครึ่งหนึ่ง โอ้ยไม่เอาเปลือง มันขึ้นเสียงวีนใส่ อาจจะเป็นเพราะอากาศร้อนเลยทำให้คนอารมณ์ขึ้นง่ายมั้ง ผมจี้ปากใส่มัน ก่อนจะสะบัดก้นหันหนีเข้ากำแพง แล้วมึงก็อย่าริอ่านเอาเงินตัวเองไปซื้อเชียวนะ เก็บไว้บ้างเงินน่ะ หาได้เยอะๆค่อยซื้อกูจะไม่ว่าเลย สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อ ความจริงผมอยากได้นะซาวเบาเนี่ย แต่ถ้าให้รอก่อนก็รอได้ ผมแค่อยากใช้ข้ออ้างนี้ไปปรึกษาพนักงานขายเขาเฉยๆนะสิ คนที่ชื่อปิ๊กนะแต่เสียดายที่พี่ชายไม่อนุมัติ ไม่ได้เจอหน้ากันหลายวันแล้ว ผมเหมือนจะขาดใจ ความจริงผมไม่ได้โกรธที่พี่ปิ๊กพูดตรงๆกับผมนะ ดีซะอีกที่ได้รู้ว่าเขาคิดยังไง ถึงตอนนั้นจะน้ำตาแตกก็เหอะ สรุปแล้วผมยังชอบเขาเหมือนเดิม ส่วนวันก่อนผมได้ไปส่งไอ้วิวาเพื่อนสนิทอยู่สถานีขนส่งพอดี มันได้ย้ายงานเร็วกว่าที่คิดไว้ซะอีก ตอนบอกลากันต่างคนต่างร้องไห้ฟูมฟายยกใหญ่ เพราะไม่มีใครไปนั่งจกส้มตำร้านเจมิ่งเป็นเพื่อน วันต่อมา ในที่สุดก่อนเลิกงานเงินเดือนก็ออกพอดี คงเป็นวันที่พนักงานทุกคนมีความสุขกันมากเลยทีเดียว ผมต่างดีใจไม่น้อยหน้าใคร จะว่าไปเลิกงานขอแวะซื้อส้มตำเจมิ่งไปกินอยู่ห้องดีกว่า อี ต้นหนาว พี่ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมจ๊ะ หลังรับเงินเดือนพี่กิ๊ฟผู้จัดการเดินมาทักผม ไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันซะนานพอได้เจอกันทำไมถึงขอคุยส่วนตัวกับผมเลยเนี่ย คงไม่ได้เรียกไปคุยเรื่องยอดไม่ถึงหรอกใช่ไหม ผมว่าผมพอจะขายได้อยู่นะ อ๋อ ได้สิครับพี่กิฟ ผมตอบตะกุกตะกักก่อนจะกลืนน้ำลายอึกใหญ่ทิ้งความลังเล คือ พี่ขอบอกก่อนนะว่าเรื่องนี้ แล้วแต่ความสมัครใจของน้องเลย ครับ ยิ่งเขาพูดมาแบบนี้ผมก็ยิ่งกลัว แต่สถานการณ์แบบนี้ผมทำได้เพียงปั้นหน้ายิ้มสู้ คือบริษัทของเพื่อนพี่เขาอยากได้คนไปทำงานน่ะ พอดีเป็นห้างเพิ่งเปิดใหม่และยังหาคนไม่ได้ พี่เลยอยากลองแนะนำให้น้องหนาวไปทำดู แต่ลองเอากลับไปพิจารณาดูก่อนก็ได้นะ ที่นั่นเขาให้เงินเดือนเยอะกว่าด้วยนะ และสวัสดิการก็ดี ผมสะดุดคำว่าให้เงินเดือนเยอะกว่าทันที จะว่าไปตามที่พี่กิฟพูดมาห้างนั้นก็ดูดีเลย แถมยังให้เงินเดือนเยอะกว่าด้วย แต่ทำไมพี่กิฟถึงเลือกผมล่ะ แล้วห้างนั้นอยู่แถวไหนเหรอครับพี่กิฟ ประเด็นก็คือห้างนี้อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย พี่เลยมาหาพนักงานช่วยเพื่อน พี่ลองถามหลายคนแล้วแต่เขาไม่ค่อยอยากย้ายกันเท่าไหร่ พี่กิฟเม้มปากพลันส่งสายตาอ้อนวอน ผมยังคิดหนักจนคิ้วขมวด อย่างนี้นี่เอง แต่หนาวยังไม่แน่ใจเลยครับ ยังไงหนาวจะบอกอีกทีได้ไหมพี่กิฟ ผมพยักหน้าเข้าใจ แต่ถ้าว่าผมคงต้องไปปรึกษากับพี่ชายซะก่อนเลยบอกพี่กิฟไปอย่างนั้น อ๋อ ได้จ้า ได้เลย ถ้าตัดสินใจได้ว่ายังไงก็มาบอกพี่โอเคนะ พี่กิฟว่าจบพร้อมกับส่งยิ้มให้ก็จะแยกย้ายกันไป เวลา 22 นาฬิกา กลางดึกของวันเดียวกัน หลังกลับมาจากที่ทำงานผมได้คิดทบทวนเรื่องข้อเสนอของผู้จัดการ อยากปรึกษาพี่ชายซะก่อน พี่ วันนี้ผู้จัดการเขามาชวนให้หนาวไปทำงานที่ห้างต่างจังหวัดด้วย ผมพูดขณะปูเสือนั่งกินส้มตำกับพี่ชาย แล้วยังไง มึงอยากไปไหมล่ะ คิดอยู่ว่า หนาวมีคนที่ชอบอยู่ที่นี่ แต่พี่เขาบอกว่าที่นั่นให้เงินเดือนเยอะแล้วก็สวัสดิการดี ผมกังวลใจอยู่หลายเรื่องทั้งเรื่องเงิน เรื่องเพื่อนร่วมงาน ไหนจะค่ากินค่าอยู่ อีกสาเหตุหนึ่งคือผมไม่อยากห่างกับพี่ปิ๊กเลยด้วย ยิ่งช่วงนี้ถ้าไม่ได้เจอหน้ากัน ถ้าผมได้ลองง้อเขาดูอีกสักนิด เราอาจจะกลับมาคุยกันได้ก็ได้ โธ่กูก็นึกว่าอะไร อะ ระหว่างเงินกับความรักมึงเลือกอะไร ผมวางช้อนพลางแหงนหน้ามองเพดานเพื่อครุ่นคิดอย่างหนักใจ ความรักสิพี่ถามแปลก โอ้ย เจ็บนะเว้ย พอมันได้ยินจึงยื่นมือมาเขกหัวผมอย่างแรงหนึ่งที ผมนิ้วหน้าได้แต่เอามือลูบผมเบาๆให้หายเจ็บ ถ้าเป็นกูกูจะเลือกเงิน มึงก็รู้ว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันเป็นยังไงอะและที่นั่นเขาให้เยอะกว่าไม่ใช่หรือไง อยู่ต่างจังหวัดค่าใช้จ่ายก็น่าจะน้อยกว่าที่นี่หลายเท่า ก็จริงแหละพี่แต่ว่าหนาว กูไม่อยากบังคับนะ แต่ลองไปทำดูก่อนไหมถ้าช่วงแรกค่าใช้จ่ายไม่พอมาขอกูก่อนก็ได้ ที่พูดเพราะอยากให้มึงลองไปทำงานด้วยตัวเอง ไปลองใช้ชีวิตดูว่าจะรอดไหม ถ้าไม่รอดก็มาแบมือขอเงินจากกูเลยกูให้ได้ กูเลี้ยงมึงได้โดยที่มึงไม่ต้องทำหาอะไรเลย แต่มึงจะกล้าขอกูไหมกูถามแค่นี้ ผมนั่งก้มหน้าฟังมันสอนเงียบๆ ก็จริงอย่างที่มันพูดนั่นแหละพี่ตะวันคงอยากให้ผมลองไปใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ในใจมันคงเป็นห่วงผม เพราะกลัวจะใช้ชีวิตด้วยตัวเองไม่ได้ แล้วมันก็รู้ด้วยว่าผมไม่กล้าแบมือขอเงินมันหรอก ที่อาศัยห้องมันอยู่ทุกวันแบบนี้ แถมไม่ต้องเสียเงินสักบาท ผมก็เกรงใจมันจะตายอยู่แล้ว เขาให้ไปจังหวัดไหนถามยัง พี่ชายพูดตอบพลางปั้นข้าวเหนียวจิ้มน้ำส้มตำ ยังไม่ถาม หนาวขอคิดก่อนคืนนี้ ผมตอบเหนื่อยๆมือเริ่มใช้ช้อนเขี่ยเล่นกระทั่งพี่ตะวันเอามือมาตี วันถัดมา นอนคิดทั้งคืนท้ายที่สุดผมจึงตัดสินใจได้ว่าผมจะลองไปทำงานที่นั่นดู เอ้ยพี่กิฟต์สวัสดีครับ ผมมาถึงที่ทำงานเวลาใกล้เคียงกับทุกวันทว่าวันนี้เห็นพี่กิฟต์เข้ามาพอดีเลยแวะทักทายพี่เขาและอยากจะลองปรึกษากับเขาอีกสักครั้ง อ้าวต้นหนาวเป็นไงจ๊ะ ลองเอากลับไปคิดมาหรือยัง หญิงสาวหันมาสบตาก่อนจะยิ้มให้ เขาเหมือนอยากได้คำตอบของผมเลยวันนี้ อ๋อครับ หนาวเอากลับไปคิดมาแล้วว่าแต่พี่กิฟต์ครับ ห้างนั้นอยู่จังหวัดไหนเหรอครับ อ๋อ อยู่ขอนแก่นจ้าน้องหนาว แต่อยู่ในเมืองนะไม่ต้องกังวล เดินทางสะดวกแน่นอนเขามีหอพักให้ด้วย เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าอยู่จังหวัดเดียวกันกับที่วิวาเพื่อนผมไปทำอยู่เลยนี่ หนาวจะไปครับ พี่ผู้จัดการตกใจเล็กน้อยเรากลับไม่นึกว่าผมจะตอบตกลง ไหนๆผมก็คิดมาทั้งคืนแล้วว่าจะไปจึงไม่อยากผิดคำพูดของตัวเอง ฮะ จริงนะน้องหนาว โอ้ยพี่ขอบคุณมากจริงๆนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะแจ้งรายละเอียดแล้วก็แจ้งวันอีกทีนะ ผมพยักหน้าพร้อมกับยิ้มให้พี่เขา พี่เชื่อว่าน้องต้องทำงานได้แน่ๆ เพราะตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่น้องตั้งใจทำงานมาตลอดทำได้ดีด้วย ถ้าอย่างนั้นพี่ไปก่อนนะ คุยกันเสร็จผมก็เดินมาส่งเขาหน้าแผนกเพราะพี่กิฟมีไปที่อื่นต่อก่อนจากกันเขาจับมือผมเอ่ยชมด้วยน้ำเสียงจริงใจก่อนจะขอตัวกลับออกไปทำงาน และจากนั้นผมบังเอิญเหลือไปเห็นพิธีพอดี รู้สึกเศร้าใจเล็กน้อยเพราะทำงานมาได้แค่เดือนเดียวก็ต้องย้ายไปทำงานที่อื่นซะแล้ว ไม่อยากแยกกันกับพี่ๆเลย ผมตัดสินใจเดินเข้าไปหาร่างสูงที่ยืนปัดฝุ่นอยู่หน้าร้าน พี่ที ต้นหนาว ว่าไงครับ เขาเงยหน้ามามอง หนาวจะได้ย้ายไปทำงานที่อื่นแล้วนะ ที่พี่กิฟมาคุยด้วยเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าครับ อีกฝ่ายนิ้วคิ้วขมวดอย่างเห็นได้ชัดหลังได้ยิน เขาน่าจะเห็นผมยืนคุยกับพี่กิฟแล้วก่อนหน้า ก็ ใช่นะครับ เขาไม่ได้บังคับเราใช่ไหม ทำไมอยู่ๆถึงได้ไปล่ะ ไม่พี่ทีหนาวเต็มใจไปเอง แต่หนาวต้องไปไกลเลย ไกลเลยเหรอครับ พี่ทีถามย้ำ ใช่ครับไกลมากเลย หนาวต้องไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะ ร่างหนาห่อไหล่เผยสีหน้าเศร้าหมอง โอเคครับ เฮ้ยผมใจหายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่เอาสิพี่ถ้าเกิดหนาวร้องไห้ขึ้นมาจะทำยังไงเลยเนี่ย ผมเบะปากทำท่าจะร้องไห้ <laughs> แล้วจะบอกเพื่อนพี่มะ หนาวน่าจะบอกแค่พี่คณินก่อนนะครับ ผมยังไม่กล้าที่จะบอกพี่ปิ๊กเรื่องนี้แต่ผมตั้งใจจะบอกเขาแน่ๆทว่ายังคงไม่ใช่วันนี้ พี่ทีพยักหน้าไม่พูดอะไรต่อผมเลยขอตัวไปทำความสะอาดหน้าร้านก่อนที่ห้างจะเปิด พอตกเย็นพี่ทีพาผมมาที่แผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อให้ผมได้บอกกับพี่คณินเรื่องที่จะได้ไปทำงานที่ต่างจังหวัดผมแอบมองหาเจ้าของใบหน้าหล่อแต่ไม่พบเหมือนเคย ราวกับเล่นซ่อนหาแถมยังซ่อนตัวได้เนียนมากจนผมไม่สามารถหาพี่เขาเจอได้เลย พี่คณิน หนาวจะได้ย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดแล้วนะ พี่คณินได้ยินก็ตกใจเป็นอย่างมาก ลูกตาชายหนุ่มเบิกโตราวกับไม่คิดว่าผมจะได้ย้ายไปทำงานที่อื่นเร็วขนาดนี้ เฮ้ยจริงดิ ทำไมล่ะ หนาวอยากลองไปทำงานดูหลายๆที่และเพื่อนหนาวก็ทำงานอยู่ที่นั่นด้วย ถึงแม้ว่าจะทำงานคนละที่แต่สามารถไปหากันได้อยู่ดีเย็นนี้ผมคงได้เพจไปบอกข่าวนี้ให้ไอวิวามันรับรู้ซะแล้ว โห งี้พี่ก็เหงาปากเลยดิ ไม่มีใครให้กวนแล้ว พี่ปิ๊กไงพี่ เฮ้ยรายนั้นน่ะปล่อยไปเถอะ แล้วจะบอกมันไหมเรื่องนี้เนี่ย บอกสิพี่แต่ไม่ใช่วันนี้ ผมทำหน้ากังวลโดยไม่รู้ตัวจนทั้งสองคนที่ยืนอยู่สังเกตเห็นจึงเปลี่ยนเรื่องชวนคุยไม่ให้เศร้า แล้วก็แนะนำหลายๆเรื่องให้ผมฟัง สรุปแล้วผมไม่ได้เจอกับพี่ปิ๊กในวันนี้ก่อนเลิกงานผมกับพี่ทีได้เดินมาด้วยกันเพื่อตอกบัตรเลิกงานตามเดิมก่อนจากกันพี่ทีได้ชวนผมไปเลี้ยงข้าวเราสองคนเลยตัดสินใจเดินมากินบะหมี่ริมทางแถวๆห้างเดินออกมาไม่ไกลนัก พี่ทำงานมาได้กี่ปีแล้วอะ ผมนั่งกินบะหมี่กับพี่ทีไปสักพักอยู่ๆคนตรงหน้าก็ถามผมว่ามีเรื่องอะไรอยากถามไหมผมจึงถามคำถามพี่เขาสารพัดเรื่องเหมือนเปิดอกคุยกันอย่างไงอย่างนั้น ประมาณ3 ปี โห แล้วพี่รู้จักพี่คณินได้ยังไงอะ เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับ ไอ้ปิ๊กด้วย อย่างนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าพวกพี่ก็มาทำงานที่นี่พร้อมกันเลยนะสิ ร่างสูงพยักหน้าตอบรับผมไม่ถามอะไรต่อเพราะรู้สึกว่าวันนี้ผมอึนๆอย่างบอกไม่ถูก กินบะหมี่กันเสร็จถึงเวลาที่ผมต้องขอตัวกลับเหตุเพราะกลัวว่าจะกลับดึกจนพี่ตะวันเป็นห่วงพี่ทีเขาอาสาเดินไปส่งผมด้วยในวันนี้ ระหว่างทางที่เดินมาผมเอาแต่ก้มหน้ามองพื้นตลอดทาง รู้ตัวอีกทีในตาผมก็เริ่มมีฝ้าน้ำจางๆรุยขึ้นมา ต้นหนาว ร้องไห้ทำไมครับ พี่ที เดี๋ยวทำใจไม่ได้ ยิ่งวันนี้ได้บอกเรื่องนี้แล้วเหมือนได้บอกลากันเลย แล้วหนาวก็ทำใจไม่ได้ที่ต้องห่างกับพี่ปิ๊ก หนาวยังชอบเขาอยู่เลยนะ พิธีรีบคว้าตัวผมเข้าไปกอดปลอบในทันทีพลางลูบหัวเบามือ วันนี้ผมอารมณ์อ่อนไหวมาตั้งแต่เช้ากระทั่งมาถึงตอนนี้ผมเลยกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงๆไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เขาไม่พูดอะไรนอกจากคำว่าไม่เป็นไรในใจลึกๆพี่เขาคงอยากปล่อยให้ผมร้องไห้ออกมาให้เต็มที่ หนาไม่รู้ว่าหนาควรจะบอกพี่เขาดีไหม มาถึงที่ป้ายรถเมล์พอดีพิธีก็ปลอบผมจนหยุดร้องไห้ ถ้าเราอยากบอกก็บอกไปเลยครับ ไม่ต้องกังวลนะ ชายหนุ่มคลายยิ้มเป็นกันเอง ครับ หนาวขึ้นรถแล้วนะพี่ที วันนี้ขอบคุณที่มาส่งนะครับ ผมโบกมือลาพี่เขาด้วยอารมณ์ที่ไม่ร่าเริงนักยังมีคราบน้ำตาหลงเหลืออยู่เลย ตลอดระยะเวลาที่ผมได้ทำงานอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ผมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมาโดยตลอดที่ได้เจอกับเพื่อนร่วมงานที่ดีที่คอยแนะนำคอยช่วยเหลือเสมอมา แต่ท้ายที่สุดก็มาถึงวันที่ผมต้องทำงานที่นี่เป็นวันสุดท้าย โดยพี่กิฟแจ้งวันเดินทางหลังวันที่ผมตอบตกลงอยู่เพียงไม่กี่วัน ซึ่งวันนี้ผมก็มาทำงานปกติตามเดิม ทว่าหลังเลิกงานจะต้องเอาของทั้งหมดที่ผมมีกลับไปด้วย เพื่อนร่วมงานทุกคนทราบแล้วว่าผมทำงานวันสุดท้าย หลายคนบอกว่าเสียดายที่ผมอยู่ที่นี่แค่แป๊บเดียว อยากให้อยู่ด้วยกันนานกว่านี้ ตัวผมเองรู้สึกเสียดายเหมือนกัน ทว่าชีวิตคนเราต้องเดินต่อไปใช่ไหม ผมเองเพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าอยากลองทำงานดูหลายๆที่ อยากลองทำทุกอย่างในช่วงนี้ เลยตัดสินใจไปทำงานที่นั่นหลังจากที่คิดอยู่นาน ส่วนหนึ่งก็ฉุกคิดขึ้นได้จากคำพูดของพี่ชายที่ช่วยพูดเตือนสติว่า เงินมันสำคัญกว่าความรักจริงๆนั่นแหละ ต้นหนาว ไปบอกลาพี่ๆเขาไหมผมพาไป เวลาประมาณ1 ทุ่มพี่ทีเอ่ยปากชวนผมไปบอกลาเพื่อนร่วมงานในแผนก ผมตอบตกลง พี่ทีจึงเดินมาโอบไหล่ผมเพื่อพาไปหาคนอื่นๆ ไปรอคณินไหม บอกลาพี่ในแผนกเสร็จเจ้าของมือหนาที่โอบไหล่ผมอยู่ได้พูดออกมาเบาๆ กลับกันเขาพูดถึงแค่พี่คณินคนเดียวราวกับว่าไม่อยากให้ผมนึกถึงพี่ปิ๊กยังไงอย่างนั้น ได้ครับ แต่เดี๋ยวหนาวขอเข้าไปเอาของด้วยเลย พอดีว่าใกล้จะเลิกงานแล้วหลังพูดจบผมจึงเข้าไปเอาของในห้องสต็อกเพื่อถือของไปด้วยเผื่อว่าลาพี่คณินเสร็จจะได้ลงไปเลยไม่ต้องวกกลับมาอีก เมื่อมาถึงแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าคนตัวสูงที่มาด้วยกันก็ได้ออกตัวเดินไปหาคนรักก่อนจะกระซิบกระซาบกันอยู่สองคน ผมรอให้เขาคุยกันเสร็จแล้วจึงเดินเข้าไป พี่คณิน พรุ่งนี้ไม่เจอหน้าหนาวแล้วนะผมเดินมาหยุดอยู่หน้าพี่คณินพร้อมกับพูดประโยคติดเล่นไม่ให้เศร้าจนเกินไป ปะโธ่เดี๋ยวว่างๆพี่พาทีไปหาเลยใกล้แค่นี้เอง พี่คณินพูดโม้ไปเรื่อยกลับกันผมได้หลุดขำน้อยๆให้คำพูดของเขา ไปแค่พี่กับพี่ทีเหรอ ฮะ ก็ใช่นะสิ หรือว่าอยากเจอคนอื่นนอกจากพวกพี่เหรอ ผมพยักหน้าไปนะรู้กันอยากเจอเพื่อนพี่เขามากกว่า ผมงอนได้ไหมเนี่ย พิธีผู้สวน หนาวล้อเล่น ถ้าพี่มาหากันจริงหนาวก็ดีใจมากแล้วที่นู่นน่ะไกลจะตาย ไม่แน่นะพวกพี่น่ะสายเที่ยวนะจะบอกให้ไปได้หมดแล้วถ้าว่างอะนะ พี่คณินพูดติดเล่น แล้วนี่พรุ่งนี้ขึ้นรถตอนกี่โมงล่ะ พิธีเลิกคิ้วถาม หนาวขึ้นรถตอน 3 ทุ่มครึ่งครับ เดี๋ยวผมไปส่งด้วย พิธีเอ่ยก่อนพี่คณินจะแย้งขึ้นมาว่าจะไปด้วยอีกคนสรุปว่าคืนพรุ่งนี้ทั้งคู่จะมาส่งผมขึ้นรถ ในใจผมก็อยากให้เพื่อนพี่เขามาด้วยอยู่หรอกนะแต่แค่จะเจอหน้ายังไม่ได้เลย พอใกล้เลิกงานพี่คณินเลยขอตัวไปเช็คของรอบสุดท้าย ผมกับพี่ทียังคงยืนเล่นกันอยู่แถวนั้น แน่นอนว่าผมพยายามมองหาพี่ปิ๊กแต่แล้วก็ยังไม่พบ ตามจริงผมอยากให้เขามาบอกลากันสักนิด แค่มาให้เห็นหน้าก็ยังดีเพราะถ้าหลังจากวันนี้คงไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกแล้ว ผมกวาดสายตามองภายในร้านขณะที่พี่ทีกำลังยืนอยู่ข้างกาย จนท้ายที่สุดผมก็เจอจนได้ พี่ทีเดี๋ยวหนาวมานะ เจ้าของผมสีดำพยักหน้ารับผมจึงเดินเข้าไปในล็อกสินค้า สาวเท้าเข้ามาเจอกับร่างกำยำในเสื้อเชิ้ตทำงานที่มีรอยยับเล็กน้อย ใบหน้าของเขาดูเหน็ดเหนื่อยมากกว่าปกติ สงสัยทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักเลยไหมเนี่ย ผมตัดสินใจเร่งฝีเท้าเข้าหาโดยไร้ความกังวลใดๆพี่ปิ๊ก ร่างสูงกำลังยกของหนักเพื่อวางใส่ชั้นวางเมื่อได้ยินเสียงผมเขาจึงหันมามอง ครับ วันนี้ขอหนาวเดินกลับด้วยสิครับ บอกลากันที่นี่สักก็จบทว่าทำไมปากไม่รักดีถึงกล้าชวนเขากลับด้วยเนี่ย ร่างสูงส่งเสียงในลำคออย่างนึกลังเล นะครับ ผมพูดย้ำอีกครั้ง ครับ ร่างสูงตอบกลับก็จะก้มหน้าหลบตาแล้วเดินหนีผมออกไปเลย หลังชายหนุ่มบอกว่าจะกลับพร้อมกันผมเลยเดินลงมาก่อนเพื่อยืนรอพี่ปิ๊กที่หน้าประตูทางออก ด้วยความที่บรรยากาศมันเงียบสงบทำให้ความคิดของผมเริ่มคิดอะไรไปเรื่อย ผมก้มหน้าพลางเอาเท้าเตะพื้นไปมาแก้เบื่อ ไม่นานนักได้มีร่างสูงเดินออกมา พี่ปิ๊กเห็นข้อความที่หนาวเพจไปหรือเปล่า พอเดินมาได้สักระยะผมเลยตัดสินใจหันหน้าไปพูดกับเขา ความจริงผมส่งเพจเจอร์ไปหาพี่ปิ๊กเมื่อวันก่อนเพราะตอนนั้นผมยังไม่มีความกล้าพอที่จะพูดต่อหน้า และผมส่งข้อความไปบอกเขาว่า หนาวจะได้ย้ายไปทำงานที่อื่นแล้ว ถ้าพี่เห็นข้อความนี้หนาวอยากจะบอกว่าหนาวอยากเจอพี่อีกสักครั้งก่อนไป แต่เหมือนเขาจะไม่เห็นข้อความที่ผมส่งไปด้วยซ้ำหรือเห็นแต่อาจจะไม่ได้สนใจ เห็นครับ ร่างหนาตอบเสียงเรียบ ใจร้ายชะมัด เห็น แล้วพี่ไม่คิดจะบอกลาหนาวหน่อยเหรอ บอกลากันในฐานะเพื่อนร่วมงานก็ได้นี่ครับ ผมพูดด้วยความอัดอั้น ตอนนี้คล้ายกับว่าในอกถูกบีบรัดจนเกิดความรู้สึกประหลาดคนตัวสูงกว่าไม่พูดอะไรเขาเงียบไปจนน่าอึดอัด ถ้าหนาวไม่เจอพี่วันนี้ ถ้าหนาวไม่ตัดสินใจชวนพี่กลับด้วยกัน พี่ก็จะไม่มาเจอหนาว ไม่มาลากันเลยใช่ไหม ความผิดหวังความน้อยเนื้อต่ำใจพุ่งเข้ามาแทรกแซงจะไม่อาจห้ามใจไม่ให้พูดออกมาได้ ครับ ผมขอให้คุณต้นหนาวโชคดีนะครับ คำพูดของเขาเย็นชาไร้เยื่อใย เขาพูดเหมือนมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ผมได้แต่ก้มหน้าเม้มปากเพื่อสะกดกลั้นอารมณ์ หนาวเข้าใจแล้ว ขอบคุณนะครับ ผมพยักหน้ารัวเร็วพร้อมกับระบายลมหายใจออกมาเบาๆเพื่อข่มกลั้นความรู้สึกอยากร้องไห้เอาไว้และฝืนยิ้มต่อไป วันนี้หนาวคงจะกลับพร้อมพี่ไม่ไหวแล้ว ถ้ามีเรื่องอะไรที่หนาวพอจะช่วยได้พี่ก็เพจมาหาหนาวได้เสมอนะ หนาวเคยเขียนเบอร์ไว้แล้วเอาใส่ในกระเป๋าพี่ ไม่รู้พี่จะเห็นหรือเปล่า ริมฝีปากถูกเม้มแน่นพยายามพูดเรื่องที่ยังคงค้างคา เสียงหัวใจเต้นกระหน่ำเมื่อต้องเอ่ยประโยคที่ไม่เคยอยากจะพูด ไม่ได้เตรียมใจเพื่อพูดมาด้วยซ้ำ หนาวดีใจที่ได้ชอบพี่นะพี่ปิ๊ก ไปก่อนนะครับ สายตาอาลัยอาวรณ์ของต้นหนาวยังคงมองค้างอยู่บนใบหน้าอันหล่อเหลาก่อนลาได้คลี่ยิ้มบางส่งให้กับชายหนุ่มที่ชอบ และจึงค่อยหันหลังเดินกลับทางเดิม ผมปล่อยโฮทันทีที่กระโดดขึ้นรถแท็กซี่นั่งก้มหน้าร้องไห้สะอื้นซะจนหยดน้ำตาร่วงรินลงกางเกงติ๋งติ๋ง
ไอ้หนูเป็นอะไรไปล่ะ แล้วนี่จะไปลงไหน
ลุงคนขับรถหันมามอง มือยังคงจับพวงมาลัยรถแน่น ขับไปเรื่อยๆก่อนลุง <laughs> เสียงถอนหายใจหนักจากเบาะคนขับพลางส่ายหัวเชิงเบื่อหน่ายไม่นานรถได้เคลื่อนตัวออกจากหน้าห้างทว่าสุดท้ายก็ต้องติดแงกอยู่กับที่ ลุงคนขับแหงนหน้ามองผมผ่านกระจกมองหลังเพื่อดูอาการผมเป็นระยะกระทั่งเขาได้เอ่ยขึ้น
ไอ้หนูเอ้ย ไปทำไอ้ท่าไหนถึงได้ร้องไห้ขนาดนี้
ลุง หนูไม่รู้เหมือนกัน เหมือนอกหักแต่เราสองคนก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย
โธ่เอ้ยคนดีๆมีอีกเยอะนะหนู เราเสียใจได้แต่เราก็ต้องเดินหน้าต่อได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นหาคนใหม่ไปเลย
ลุงพูดเหมือนมันทำง่ายมากถ้าทำแบบนั้นได้ผมคงไม่มานั่งร้องไห้ฟูมฟายแบบนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้ไปชอบคนใจร้ายแบบนั้น แต่เพราะความรู้สึกในตอนแรกมันบอกว่าเขาไม่ได้ใจร้ายอย่างที่คิด ทว่าพอมาถึงจุดนี้ผมคงต้องลองคิดใหม่ โหลุง ลุงพูดเหมือนทำง่ายเหมือนปอกกล้วยอะ ผมขมวดคิ้วยุ่งตะเบงเสียงปนความหดหู่ ก่อนจะเอามือมาปาดคราบน้ำตาเบาๆดวงตาผมตอนนี้แดงช้ำยิ่งกว่าอะไร
เอา แล้วเองจะทำให้เป็นเรื่องยากทำไมล่ะถ้าเขาไม่รักเราเราก็แค่ออกมาแค่นั้นเอง
ไม่เถียงต่อแต่สะอื้นไห้สวนเพราะทั้งหมดคือเรื่องจริง เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 6 นะครับ โหเริ่มสงสัยแล้ว ไปรักกันจนมีลูกด้วยกันได้ไงวะ <laughs> ก็ต้องติดตามต่อนะว่าจะเป็นยังไงนะก็อยากรู้เหมือนกันนะ ไปลงเอยกันได้ไงถ้าจบแบบเนี้ยใช่ไหมมันต้องมีอะไรหลังจากนี้แน่นอนเลย ไม่ใครคนใดคนหนึ่งจะต้องมีโหยหากันอยู่แน่นอนเลย ยังไงก็ต้องรอติดตามตอนหน้านะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ได้เขียน Damily ด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ได้เขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง ไม่ต้องกด